สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เราอยู่กับหมวดเพลง Project Kalafina หรือว่าเพลงของวง Kalafina และครั้งนี้เราก็จะมากันกับซีรีส์ Fate นะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของทาง Fate Zero และเพลงที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับเป็นเพลง อี ดี ที่ถูกใช้แค่ไม่กี่ครั้งใน Fate Zero นะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยมีชื่อว่า Mountain โดยวง Kalafina โดยเพลง Mountain นะครับก็จะเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกออกแนวเศร้าๆหม่นๆนะครับโดยท่อนร้องกับท่อนดนตรีเนี่ยก็จะมีความเด่นสลับกันไปมานะครับแต่ว่าก็จะมาเด่นคู่กันในช่วงท่อนฮุกนะครับที่เราจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันดูมี Impact ดูมีอารมณ์ที่มันดูบีบคั้นสุดๆนะครับผมก็ใครสนใจก็ไปลองฟังกันได้นะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า Mountain แล้วก็ขอฝากอนิเมะ Fate Zero กันไว้ด้วยนะครับผมครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรของวง Kalafina นะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ